ครับผมสวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะนะครับ FC ที่น่ารักทุกท่านนะครับ ครับวันนี้นะครับก็ มาพบนะครับเจ้า DC นะครับ 93G kis นะครับ รถเกี่ยวนะครับรถเกี่ยว ครับศูนย์นะครับศูนย์คูโบต้า
มีฮอนเวลาถ่ายคลิปตอนนี้ ยากหลาย ยากหลายบ่มีฮอนเวลาถ่ายคลิป
นี่ศูนย์คูโบต้านะครับเข้ามาดูแลนะครับ เดี๋ยวนะครับ ตอนนี้ช่างกำลังทำอะไรครับ
เปลี่ยนตะแกรงครับพี่
เปลี่ยนตะแกรง
แกรงใหม่ครับ
อ๋อ แล้วตัวเดิมนี่มันเป็นอะไรครับ
ตัวเดิมมันจะห่างเกินครับ
อ๋อแล้วก็เลยเอาตัวใหม่มาเปลี่ยนใช่ไหมครับ
เอาตัวที่ถี่
อ๋อ ตัวนี้มันช่วยเรื่องอะไรครับ
ตัวนี้รูมันจะกว้างเกินครับตะแกรงตัวเนี้ย ความห่างมันเยอะ
ครับ
ตอน ที่เราเกี่ยวอ่ะมันจะลงปนข้าวเยอะ
อ๋อ
ให้มันถี่ให้มันเล็กกว่าเดิม
มันเล็กกว่าเดิมใช่ไหมครับ มันจะได้มีแต่เม็ดข้าวสวยๆนะครับ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะครับที่มีคนถามมาเยอะว่า เม็ดข้าว
ครับ
มัน ออกไปกับ ฟางข้าวที่เราเกี่ยว
ใช่ครับ
ตัวนี้คือเกิดจากอะไรครับ
ตัวนี้ เราต้องไปดูก่อนครับว่าข้าวมันเปียกเยอะไหม
อืม
ก็รอบเครื่องถึงหรือเปล่า
มี
ลมเปิดลมมากหรือเปล่า
เปิดลมมากเกินไปไหมประมาณนี้ใช่ไหมครับ
เราต้องปิดพัดลม
อ๋อ
ครับถ้ามันออกเยอะ ต้องไปเอาตะแกรง
คือกัน
เดียวกันมือนะผมก็เปลี่ยนอันนี้แหละ สร้างระบบบ้างมือนะ
ง่อยแล้ว เปล่าแล้วแบบนี้ โอ้ยเจ็บไม่ถูก ซบเขากันแล้วเลย
ครับผมยินดีนะครับต้อนรับเข้าสู่ ช่องบ่าวพลคนสกลครับ เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ช่างนะครับกำลังเปลี่ยนตะแกรงนะครับ
ดังไรต้องเปลี่ยนแล้วสิ
โอ้แต่ก็ไหล
แม่นมันเดียวกัน
นิดนึง นิดเดียว
คือกัน
เปลี่ยนเพื่ออะไร ตะแกรง
มันสีเปลี่ยนตะแกรงเพราะว่า ไอ้ต้นเข่าที่เขาเกี่ยวมันปะที่มันขาดน่ะมันจะได้บ่ไปปนกับเม็ดเข่าเขาหลาย
โอ้
มันในมองปรับอยู่
เนี่ยครับ
ให้มันสะอาดว่าไงเราไป
ให้เขาสะอาด
ให้เขาสะอาด
เขาสะอาด
ลมมันแหงลมแหงนี่เขามันโอดหลาย
เงี้ยบ่ เนี่ยวันนี้ ในช่วงที่เขาเกี่ยวเนาะถ้าเป็นนาเขาขอบนะ คือรอบเครื่องนะถ้ามันบางแล้วก็จำเป็นต้องดึงกันเต็ม
อืม
เนี่ยครับ
แสดงว่าเขาต้องเกี่ยวไปน้ำแล้วก็เบิ่งไปน้ำแม่นบ่ครับ
ครับ
เช็คไปน้ำเนาะโอเคโอเค นะครับ FC นะครับ ที่ ถามกันเยอะนะครับว่าทำไมข้าวมันหกนะครับ ก็คือดูที่ลมด้วยนะครับ ดูปัจจัยหลายอย่างนะครับ นี้ ช่างศูนย์ให้ข้อมูลนะครับ
มันก็ขึ้นที่ว่า เฮาสิมักสะอาดประมาณใด ถ้าเป็นสมคันไปขายเลยนี่ไหม ใส่ตะแกรงง่าย
ครับ ตอนนี้ก็เป็น
ก็กันยังไงกัน
ขั้นตอนนะครับ เช็คเปลี่ยนตะแกรงก่อนที่จะลงเกี่ยวข้าวนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ FC จะได้เห็นนะครับ รถเกี่ยวนะครับ
ประชันกันเลย
ประชันกันเลยนะครับ ระหว่าง DC 93G Kiss นะครับ แล้วก็เจ้า DC นะครับ 100 105 นะครับ หรือ 105X นะครับ อีกหนึ่งคันนะครับ ลงเกี่ยวด้วยกันเลยครับ ได้ภาพสวยๆนะครับวันนี้
แล้วสกรูนะ เวลาดึงนะมันจะบดเข้า อาจจะมีเป็นเม็ดข้าวสารนะ ถ้ามันเปียกครับ
ครับ
ครับ คัน 70 นี่เห็นชัดเลยว่าเขาบ่ลง อืม สกรูลำเลียงมันหน่อย
เขาสิบ่ลงเลย
แต่ตัวนี้มันสกรูลำเลียงมันใหญ่
ปรับ
ว่าไงครับ ต้องเบิ่งไปช่วงๆ ในการเกี่ยวเนาะ ว่าลมค่อยลมแฮง ครับ เขาเหี่ยวบ่เหี่ยวก็เฮาไปปรับตอนนั้น
โอ้ย ฝนเนี่ย อันไว้ซะก่อนดิ เกี่ยวข้าวเกี่ยวมันก่อน
แม่น ข้อยสิตัดแว่นตา ข้อยก็บ่ตัดว่าหั่นนี่ ฟ้าวย่านบ่ได้ให้ <laughs> ตัดซะก่อนบ่ได้ ข้อยสิไปซะก่อน <laughs> เจ้า
เอาจากหยังถอดเป็นตาทิ้งเลย
ไม่ตัด
มึมมึมบัม มึมมึมบัม
ตัดเดี๋ยวมันจะมีแล้วเราก็มานี่ไง
มึมมึมบัม มึมมึมบัม โอ้
ไม่ เอารถ
ขึ้นทางเมือง
เอารถไปล้าง ฝนก็สิตก เจ้าล้างอยู่ ว่าข้อยจะให้ข้างในมันสะอาด มันมาข้างนอกมา ครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีนะครับ ที่รถเกี่ยวลงนาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปชมกันครับ ครับ ผมก็มาถึงหน้างานแล้วนะครับ วันนี้นะครับ FC จะได้เห็นนะครับ การประชันกันระหว่างนะครับ เจ้ารถเกี่ยวคูโบต้านะครับ DC 105X และเจ้ารถเกี่ยวนะครับ DC 93G Kiss นะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะได้เจอกันนะครับ วันนี้จะมันแค่ไหนนะครับ มาดูกัน
ครับผม เดี๋ยวเช็ครถกัน
นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ สเปคและข้อแตกต่างนะครับ ของรถเกี่ยวสองคันนะครับ ระหว่าง 93 กับ 105 นะครับ ครับ เรามาดูนะครับ ของ 93 นะครับ DC 93 G Kiss นะครับ ตัวนี้นะครับ น้ำหนักตัวรถนะครับ จะอยู่ที่ 3.8 ตันนะครับ ใช้เครื่องยนต์นะครับ คูโบต้า V 3008 นะครับ Direction นะครับ เทอร์โบนะครับ เป็น Direct Injection นะครับ เครื่องสี่สูบนะครับ สี่สูบ สี่จังหวะ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 3,796 ซีซีนะครับ รอบเครื่องอยู่ที่ 2,500 2,600 รอบนะครับ ต่อนาทีนะครับ ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 93 แรงม้านะครับ ถังเชื้อเพลิงอยู่ที่ 120 ลิตรนะครับ ความกว้างของปากเกี่ยวนะครับ หรือหัวเกี่ยวนะครับ อยู่ที่ 2 เมตร 18 เซนนะครับ ความจุถังนะครับ ถังอุ้มนะครับ ถังอุ้มข้าวนะครับ อยู่ที่ 1 ตันนะครับ เรามาดูนะครับของเจ้าตัวใหญ่นะครับ DC 105X นะครับ น้ำหนักตัวรถอยู่ที่ 4.6 ตันนะครับ ใช้เครื่องยนต์นะครับ V 3008 Direct Injection เหมือนกันนะครับ เป็นเทอร์โบนะครับ เป็นเครื่องยนต์ 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ปริมาตรกระบอกสูบอยู่ที่ 3,769 ซีซีนะครับ ตัวนี้นะครับ 2,600 รอบต่อนาทีให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 105 แรงม้านะครับ ความจุของถังเชื้อเพลิงอยู่ที่ 105 ลิตรนะครับ ตัวนี้นะครับความกว้างของหัวเกี่ยวอยู่ที่2เมตร76เซนนะครับ มีความจุนะครับ ความจุของถังเก็บข้าวนะครับ ถังอุ้มนะครับอยู่ที่ 1.4 ตันนะครับ ตัวนี้ เรามาดูนะครับ ความแตกต่างของ เจ้ารถ2รุ่นนี้นะครับ ความแตกต่างอันดับแรกนะครับ ก็จะดูนะครับที่น้ำหนักนะครับ น้ำหนักของตัวรถนะครับ ตัวหนึ่งจะ 4.6 ตัน อีกตัวหนึ่ง 3.8 ตันนะครับ ส่วนเครื่องยนต์นะครับ ใช้เครื่องยนต์ V 3008 เหมือนกันนะครับ เป็น Direct Injection 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ ระบายความร้อนด้วยน้ำเหมือนกัน ปริมาตรกระบอกสูบเหมือนกันนะครับ กำลังแรงม้านะครับ ต่างกันตรงที่ตัวหนึ่ง 93 แรงม้า อีกตัว 105 แรงม้า แล้วก็ความจุของถังน้ำมันนะครับ ของตัว 93 จะอยู่ที่ 120 ลิตร ตัว 105 จะอยู่ที่ 105 ลิตรนะครับ แล้วก็ปากเกลียวนะครับ ปากเกลียว ตัวหนึ่ง2เมตร 76 เซนนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่ที่2เมตร18เซนนะครับ กับ ตัวอุ้มนะครับ ต่างกันนะครับ 1 ตันกับ 1 ตัน 4 นะครับหรือ 1.4 ตันนะครับ ครับทีนี้นะครับเราจะมาดูนะครับ เจ้ารถ2คันนะครับ ลงเกี่ยวข้าวนะครับ จะเป็นยังไงนะครับ เรามาดูกันครับ ส่วนเพื่อนๆพี่ๆน้าๆ FC นะครับที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ กำลังมองหารถเกี่ยวนะครับ ว่าจะเอารุ่นไหนดี นี่แหละครับ พี่น้อง FC ก็จะได้เห็นนะครับว่า ความแตกต่าง ของตัวรถนะครับยังไงแล้ว การเกี่ยวข้าว จะต่างกันขนาดไหนจะเหมือนกันไหม จะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันครับ เอาละครับตอนนี้นะครับเจ้า DC 105X นะครับกำลังจะ ลงนาเกี่ยวข้าวแล้วนะครับก็มีทางทีมช่างนะครับของ KUBOTA นะครับศูนย์ปิติแทรกเตอร์นะครับ ที่ปิติแทรกเตอร์สว่างแดนดินของเรานะครับออกมาดูแลลูกค้านะครับ ดูการทำงานของรถ เกี่ยวข้าวKUBOTAทั้งสองคันนี้นะครับว่า เป็นยังไงนะครับ มีปัญหาตรงไหนไหมนะครับก็คือ ออกตามดูแลลูกค้านั่นแหละครับ การบริการจัดว่า สุดยอดครับเดี๋ยวเรามาชมกันครับ เห็นนะครับได้ปะ
โอเคครับ
โอเคนะครับ นี่ครับเราได้ ช่างจากKUBOTAนะครับ ออกมาดูแลนะครับ ถึงที่เลยนะครับ
แน่นอยู่เนาะแน่นอยู่เนาะบ่ลมหรอก
บอลมหรอกบอลมหรอก เกี่ยวเลยเกี่ยวเลย ครับ ตอนนี้นะครับ DC 93G Kiss นะครับกำลัง ลงนาเกี่ยวข้าวนะครับ ได้รับการดูแลนะครับจาก ศูนย์KUBOTAนะครับ สำหรับการลงเกี่ยวครั้งแรกนะครับของเจ้า DC 93G Kiss นะครับ เดี๋ยวบ่าวพลนะครับ จะถอยออกห่างๆนะครับ ตอนนี้ครับ เจ้าหน้าที่นะครับของศูนย์ KUBOTA นะครับปิตินะครับ ปิติแทรกเตอร์นะครับ สว่างแดนดินนะครับกำลัง บอกวิธีนะครับ การทำงานการใช้รถเกี่ยว การขับเคลื่อนหรือ วิธีการทำงานนะครับ ให้กับ เจ้าของรถนะครับ คือ พอรุ่งเรืองนะครับ หรือพี่ไก่ของเรานะครับ ว่าทำยังไงเกี่ยวยังไงนะครับ นี่ครับการดูแลของศูนย์KUBOTAนะครับ ของปิติแทรกเตอร์นะครับ ดูแลดีมาก ๆนะครับ ออกใส่ใจนะครับ ออกใส่ใจ เหมือนเป็นพี่เป็นน้องนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับ การทำงานนะครับ ของเจ้ารถเกี่ยวนะครับ ครับดูแลด้วยศูนย์เลยนะครับ ขับให้ดูนะครับ ขับให้ดู สอนให้การทำงานนะครับของรถเกี่ยวนะครับ โดยละเอียดนะครับ โดยช่างผู้ชำนาญงานนะครับของKUBOTAนะครับ ครับเรามาดูตัว DC 105X บ้างนะครับ อาจจะสั่นๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยว พาพลนะครับ พามาดูนะครับการเกี่ยวของเจ้า DC นะครับ 105X นะครับ ดูจากๆนะครับ ของปากเกี่ยวนะครับ ด้านบนเลยนะครับ ถ่ายมุมสูงนะครับถ่ายมุมสูงนะครับ
แห้งโพด ไหม
ฝนนั่นแหละ ครับก็มีฝนตกปล่อยๆนะครับ ก็ คงจะเกี่ยวตรงนี้นะครับ ให้เสร็จนะครับ ก็พอก่อนนะครับ เพราะว่าอีกที่เหลือก็คงเอาไว้ก่อนนะครับเพราะฝนตก การเก็บเกี่ยวก็คงไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับถ้าเป็นแบบนี้นะครับ ครับ ทางศูนย์นะครับ ก็ดูแล ยังไม่ไปไหนนะครับ ก็ยังคอยดู เผื่อรถ มีปัญหาอะไรหรือว่า ต้องการสอบถามอะไรนะครับ จะได้ให้ข้อมูลได้นะครับ เพราะว่าออกใหม่นะครับ เกี่ยวงานแรกนะครับ ก็เนี่ยครับมีทีมช่างทีม ผู้ดูแลนะครับ จากคูโบต้านะครับ ดูแลตลอดนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ให้กับ ช่องบ่าวพลคนสกลด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ